สวัสดีครับชาว Toob News ทุกคน ตูบกลับมาพร้อมเรื่องราวสุดปังเหมือนตอนที่ตูบไปดูคอนเสิร์ตและเจอศิลปินตัวจริงเดินผ่านหน้า วันนี้ตูบมีข่าวบันเทิงเดือดๆจากเวทีโลกมาเล่าให้ฟัง มันเหมือนละครน้ำเน่าที่มีทั้งดราม่า การเมืองและกลิ่นอายกีฬา คุณเคยสงสัยไหมว่าวงการบันเทิงมันเปลี่ยนโลกได้ยังไง ตูบลองนึกดูแล้วมันว้าวสุดๆ เหมือนได้ดูหนังบล็อกบัสเตอร์ที่พล็อตตีลังกา เอามาฟังกันดีกว่า วันนี้เราจะคุยเรื่อง Venice Film Festival สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งระเบิดความมันไปเมื่อวานนี้ ตูบเห็นใน บี บี ซี ว่าที่เวนิส งานนี้มันไม่ใช่แค่พรมแดงธรรมดา แต่มันคือจุดรวมของดารา หนัง และดราม่าการเมืองระดับโลก ดเวน The Rock Johnson ปรากฏตัวในลุคใหม่ผอมลงจนคนตะลึง เพื่อรับบทนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ในหนัง The Smashing Machine ที่กำกับโดยเบนนี่ซาฟดี โห อะไรกันเนี่ย ตู่เห็นภาพแล้วนึกถึงตอนที่ตู่พยายามลดน้ำหนักตอนไปทะเล แต่ไม่เคยผอมขนาดนี้ หนังเรื่องนี้พูดถึงมาร์คเคิร์นนักสู้ ยู เอฟ ซี จากยุค เก้าสิบ ที่ชีวิตพังเพราะยาเสพติด ตูบคิดดูสิ มันเหมือนนักกีฬาที่เคยยิ่งใหญ่ แต่ต้องต่อสู้กับปีศาจในใจ คุณคิดว่าไง ถ้าคุณเป็นนักแสดง คุณจะกล้าลดน้ำหนักขนาดนี้เพื่อบทไหม แต่มันไม่หยุดแค่นั้น ตูบอ่านจาก The Guardian ว่ามีอีกหนึ่งหนังที่จุดประเด็นร้อนแรงในงานนี้ จูดลอรับบทเป็นวลาดิเมียร์ปูตินใน The Wizard of the Kremlin อุ้ยเจ๋งสุด มันเหมือนเอาดาราฮอลลีวูดมาเล่นละครการเมือง ตูบลองนึกภาพตาม เหมือนพระเอกในละครไทยที่ต้องเล่นเป็นตัวร้ายสุดขั้ว หนังเรื่องนี้พูดถึงการเมืองรัสเซียผ่านมุมมองของที่ปรึกษาคนสนิทของปูติน ตูบคุยกับนักวิจารณ์ในวงใน เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้กล้าเล่ามุมมองที่คนไม่ค่อยเห็น แต่ก็มีดราม่าเพราะบางคนมองว่าเป็นการซอฟต์พาวเวอร์ให้รัสเซีย ตูบแย้งตัวเองเลย ถ้ามองจากมุมแฟนหนังมันคือศิลปะที่ท้าทาย แต่ถ้ามองจากมุมนักการเมืองอาจรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไป คุณเห็นด้วยกับฝั่งไหน เดี๋ยวนะ ตูบว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องหนัง เพราะงานนี้ยังเชื่อมโยงกับบันเทิงอาเซียนด้วยนะ ตุเห็นในบางกอกโพสต์ว่าดาราไทยเบลล่ารานีได้ไปร่วมงานนี้ในฐานะทูตวัฒนธรรมของไทย โปรโมทหนังสั้นเกี่ยวกับมวยไทย ที่ผสมผสานวัฒนธรรมและกีฬา โห มันเหมือนตอนที่ตู่ไปดูมวยไทยแล้วรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทย หนังสั้นนี้ได้แรงบันดาลใจจากโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่มวยไทยเกือบได้เป็นกีฬาในสนามโลก ตูบคิดว่ามันเป็นโอกาสให้วงการบันเทิงไทยได้เฉิดฉายในเวทีโลก แต่ถ้ามองจากมุมนักกีฬาอาจรู้สึกว่ามันยังไม่พอ เพราะมวยไทยยังต้องต่อสู้เพื่อการยอมรับ คุณคิดว่าไง ถ้าเป็นคุณคุณจะผลักดันมวยไทยยังไงในเวทีโลก ตูบขุดบริบทเพิ่มหน่อย Venice Film Festival ปีนี้มีหนังเข้าแข่งขันถึง ยี่สิบเอ็ด เรื่องจากทั่วโลก และมีผู้ชมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนมาร่วมงานจากสถิติปีก่อนๆ มันเหมือนสนามแข่งขันที่ดาราและผู้กำกับต้องงัดฝีมือมาโชว์ ตูบเห็นว่ามันเชื่อมโยงกับการเมืองด้วย เพราะหนังอย่าง The Wizard of the Kremlin ทำให้คนพูดถึงสงครามยูเครนรัสเซียที่ยังเดือดอยู่ ตูบลองนึกถึงอดีต สมัย Cold War ที่หนังฮอลลีวูดก็เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง มันเหมือนการยิงจุดโทษในเกมฟุตบอล ถ้าพลาดก็อาจเสียคะแนนจากผู้ชมทั่วโลก ตูบแย้งตัวเองจากมุมแฟนบันเทิง ถ้าเป็นแฟนหนัง การได้เห็นจูดลอเล่นเป็นปูตินมันน่าตื่นเต้น แต่ถ้าเป็นนักการเมืองอาจรู้สึกว่าไม่ควรเอาการเมืองมาเป็นบันเทิง ตูบหัวเราะเลย <laughs> ฮ่าเพราะมันเหมือนละครน้ำเน่าที่ทุกคนมีมุมมองของตัวเอง คุณเคยเจอสถานการณ์ที่บันเทิงกับการเมืองปะทะกันแบบนี้ไหม ลองแชร์ในคอมเมนต์สิ คุณคิดว่าหนังแบบไหนจะดังในอนาคต ตูบขอพักอารมณ์แป๊บ คุณคิดว่าไงถ้าดาราคนโปรดของคุณต้องเล่นบทที่ถกเถียงแบบนี้ มาดูผลกระทบกันต่อ ในระดับบุคคล หนังอย่าง The Smashing Machine ทำให้ Dwayne The Rock Johnson ต้องเปลี่ยนแปลงร่างกายหนักมาก ตูบเห็นใน บี บี ซี ว่าเขาลดน้ำหนักไปเกือบ สิบห้า กิโล และฝึก เอ็ม เอ็ม เอ ทุกวันเป็นเวลา หก เดือน มันเหมือนนักกีฬาที่ต้องซ้อมหนักเพื่อชิงเหรียญทอง ในระดับวงการบันเทิง หนังแบบนี้กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของดารา จากแค่หน้าตาดีมาเป็นนักแสดงที่ทุ่มสุดตัว ตูบคิดว่านี่คือยุคใหม่ของฮอลลีวูดที่ความสมจริงสำคัญกว่า Special Effect ส่วนหนัง The Wizard of the Kremlin มีผลกระทบต่อวงการการเมือง เพราะมันทำให้คนทั่วโลกพูดถึงปูตินในมุมใหม่ ตูบเห็นใน The Guardian ว่ามีนักวิจารณ์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าหนังเรื่องนี้กล้าเกินไป ขณะที่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มองว่าเป็นงานศิลปะที่ท้าทาย ตูบแย้งตัวเอง ถ้ามองจากมุมผู้ชม มันน่าสนใจเพราะได้เห็นมุมมองใหม่ แต่ถ้ามองจากมุมนักการเมือง อาจกลัวว่ามันจะบิดเบือนความจริง มันเหมือนทีมฟุตบอลที่ต้องเลือกว่าจะเล่นเกมรุกหรือรับ คุณเห็นด้วยไหม ในระดับโลกและอาเซียน งานนี้ทำให้วงการบันเทิงไทยได้โอกาสจากเบลล่ารานีที่นำวัฒนธรรมมวยไทยไปโชว์ ตูบเห็นว่ามันอาจช่วยเพิ่มนักท่องเที่ยวในไทยได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ในปีหน้า จากประมาณการท่องเที่ยว เพราะคนอยากมาสัมผัสมวยไทยจริง ๆ แต่ถ้ามองทางเลือกถ้าไม่มีงานแบบนี้ วงการบันเทิงไทยอาจเงียบเหงาในเวทีโลก ตูบใช้ metaphor อีกมันเหมือนทีมชาติที่ต้องฝึกซ้อมหนักเพื่อไปแข่งในสนามใหญ่ ตูบมองอนาคต ลองนึกภาพถ้า Venice Film Festival ยังเดือดแบบนี้ต่อไป อาจมีหนังที่ผสมกีฬาและการเมืองมากขึ้น เช่น หนังเกี่ยวกับ FIFA World Cup สองพันสามสิบ ที่อาจมีดราม่าการเมืองแทรก หรือหนังไทยที่เล่าถึงการต่อสู้ของนักมวยไทยในเวทีโลก ตูบฉายภาพสถานการณ์สมมุติ ถ้าฮอลลีวูดหันมาทำหนังเกี่ยวกับอาเซียนมากขึ้น อาจช่วยให้วัฒนธรรมเราดังไกล แต่ถ้าผิดพลาดอาจกลายเป็นคาริเคเจอร์ที่ทำให้คนเข้าใจผิด ตูบคิดว่าวงการบันเทิงควรทำงานร่วมกับนักกีฬาและนักการเมือง เพื่อให้เรื่องราวสมจริง คุณคิดว่าไง ถ้าเป็นคุณคุณจะกำกับหนังแบบนี้ยังไง ตูบเจอกรณีศึกษาน่าสนใจ อย่างเอมิลี่บลันท์ที่ร่วมแสดงใน The Smashing Machine เธอเล่าว่าได้แรงบันดาลใจจากนักกีฬาหญิงใน ยู เอฟ ซี ที่ต้องต่อสู้ทั้งในและนอกสนาม ตูบเห็นว่ามันเชื่อมโยงกับ macro อย่างการเปลี่ยนแปลงของบทบาทผู้หญิงในวงการบันเทิงและกีฬา ตอนนี้ผู้หญิงใน ยู เอฟ ซี มีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของนักกีฬาทั้งหมด และในวงการบันเทิงผู้กำกับหญิงเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในรอบ ห้า ปี จากสถิติ Hollywood Reporter มันเหมือนการปฏิวัติที่ทำให้วงการบันเทิงและกีฬาเท่าเทียมมากขึ้น สรุปเรื่องนี้แบบรวบรัด หนึ่ง Venice Film Festival สองพันยี่สิบห้า สอง ดเวย์น จอห์นสันลดน้ำหนัก สิบห้า กิโล สาม จูดลอรับบทปูติน สี่ เบลล่ารานี่โปรโมทมวยไทย ห้า หนังการเมืองจุดดราม่าระดับโลก หก ผู้ชมงานกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เจ็ด กระทบภาพลักษณ์ดาราและวงการ แปด มวยไทยอาจดังในเวทีโลก เก้า อนาคตอาจมีหนังผสมกีฬาการเมือง สิบ ผู้หญิงในวงการเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด อาจเพิ่มท่องเที่ยวไทย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ต้องสมดุลศิลปะและความจริง SWOT Analysis Strength งานนี้ทำให้บันเทิงโลกและอาเซียนเชื่อมโยง Weakness ดราม่าการเมืองอาจบดบังศิลปะ Opportunities โอกาสโปรโมทวัฒนธรรมไทย Threats การบิดเบือนความจริงในหนัง ข้อเสนอแนะ วงการบันเทิงควรทำงานร่วมกับกีฬาและการเมืองอย่างระวังเพื่อเล่าเรื่องที่สมจริง ข้อคิดทิ้งท้าย บันเทิงเหมือนเกมกีฬาต้องเล่นให้แฟร์ถึงจะชนะใจคนดู อย่าลืมติดตามตอนหน้า ตูบจะเล่าถึงวงการบันเทิงไทยในเวทีโลกต่อไป ลองแชร์ความเห็นในคอมเมนต์สิ คุณคิดว่าหนังแบบไหนจะดังในอนาคต สวัสดีครับ